สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่อง Nuple Channel ค่ะ และนี่คือ Tarot Artist ค่ะ คลิปนี้เป็นดวงความรักลายธาตุธาตุสุดท้ายนะคะ ประจำช่วงวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า ตุลาคม หกหก ค่ะ มาดูกันว่าความรักของชาวธาตุน้ำเนาะจะเป็นยังไงบ้างรอกันนานไหมเอ่ย ชาวธาตุน้ำได้แก่ราศีกรกฎพิจิกมีนค่ะ ช่องของเปิ้ลเป็นการดูแบบโหราศาสตร์สากล เพราะฉะนั้นเช็ควันที่เกิดของคุณดูก่อนนะคะ ที่ใต้คลิปเนาะว่าคุณอยู่ในราศีธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนไหมนะคะ ถ้าเกิดตรงคุณสามารถดูคลิปนี้ได้เลย แต่ถ้าไม่ตรงแปลว่าที่คุณทราบราศีของคุณเป็นแบบไทยเนาะลองเปิดใจดูตามแบบช่องของเปิ้ลดูก่อนว่าตรงหรือเปล่านะคะ แต่ถ้าเกิดฟังแล้วรู้สึกว่ายังไม่ค่อยตรง คุณจะดูแบบไทยรวมด้วยก็สามารถทำได้ เพราะคลิปแบบนี้เป็นคลิปส่วนรวมทำให้ energy คนรวมๆนะ เพราะฉะนั้นอาจจะตรงกับหรือไม่ตรงกับคุณเลยก็เป็นไปได้เหมือนกัน วิธีการคือดูเป็นแนวทาง guideline ดูเป็น entertainment เนาะอะไรที่มันดูตรงดูใช่ก็เอาไปปรับใช้ ถ้าอะไรที่มันไม่ตรงหรือทำให้คุณไม่สบายใจก็ทิ้งไว้ตรงนั้นนะคะกับอีกแบบนึงคือการหาแบบลัคนาเนาะจำเป็นต้องทราบเวลาเกิดเป๊ะๆค่ะ ถ้าคุณอยากรู้ว่าลัคนาคุณเป็นยังไงเนาะตามลิงก์ไปหาได้เปิ้ลมีวิธีการสอนหาลัคนาให้แต่จำจำเป็นจะต้องมีเวลาเกิดเป๊ะๆนะ ถ้าไม่รู้เวลาเกิดก็ดูตามวันเกิดปกติได้เลย แต่ถ้ารู้เวลาเกิดอ่าเราไปดูลัคนาละ เราก็ใช้ลัคนาผสมกับราศีเกิดสองอย่างนะคะในการดูคลิปของเปิ้ลนะคะ มาเริ่มต้นกันเลยกับชาวธาตุน้ำนะคะไพ่ทั้งหมดที่เปิ้ลใช้มีสี่สำรับเหมือนเดิมไพ่คู่บุญ Character Motion Card อันนี้ของเปิ้ลเอง เอาไว้ดูอารมณ์ความรู้สึกเนอะใครดูบ่อยๆ ก็จะรู้แล้วว่ามีสำรับนี้ แล้วก็ Romance Angel แล้วก็ไพ่ทาโร่เรามาเริ่มกันที่ไพ่คู่บุญก่อนเนาะว่าคนธาตุน้ำค่ะในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนตุลาคม Energy จะเป็นยังไงบ้าง ไม่ว่าคุณจะเป็นสถานะไหนเนาะโสดสนิทสิทธิ์สายหน้าไปเลย หรือว่าแบบมีคนคุยแต่งงๆ หรือว่ามีคู่แล้วก็ตาม เรามาดู Energy ในช่วงครึ่งเดือนแรกตุลาคมกันค่ะ คนธาตุน้ำนะ ไหนไพ่อยากบอกคุณว่า พื้นที่แห่งความมั่งคั่ง เอ๊ะ ช่วงนี้โฟกัสในเรื่องการเงินหรือเปล่า ปกติคนธาตุน้ำก็จะ emotional เยอะเนอะ สนใจในเรื่องอารมณ์ความรู้สึก แต่เหมือนอันเนี้ยคุณจะมีความหนักแน่นมั่นคงมากขึ้น หรือสนใจอยากจะทำอะไรที่มันมีความมั่งคั่งมากขึ้นก็ได้ คนโสดอาจจะไปโฟกัสในเรื่องการหาเงินก็ได้นะ คนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนหรือคนคุยเปิ้ลก็มองว่าอาในเรื่องความมั่งคั่งเนี่ย มันอาจจะหมายความว่าเออเราอาจจะเริ่มเก็บตังค์ทำตัวเองให้มันมีความแบบมั่นคงก่อน แล้วถึงจะมีความรักความสัมพันธ์ก็เป็นไปได้ หรือเนี่ยบางคนที่แบบว่าเป็นแฟนกันอาจจะเหมือนเก็บเงินเตรียมตัวแต่งงานสร้างบ้านแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะเออจากภาพเนาะเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าพื้นที่แห่งความมั่งคั่งเนี่ยมันจะเกี่ยวข้องกับคุณยังไงบ้างเออบางคนหางานบางคนอะไรอย่างเงี้ยก็มีโอกาสที่จะมีความมั่นคงมากขึ้นนะเปิ้ลมองว่าเป็นแบบนั้นนะคะต่อมาเรามาใช้ Character Motion Cards ค่ะในการดูอารมณ์ความรู้สึกของคนธาตุน้ำในช่วง สิบห้า วันนี้นะคะว่าอารมณ์ความรู้สึกของคุณช่วงนี้จะเป็นยังไงบ้างนะถ้าเกิดไม่ใช่อารมณ์ของคุณก็อาจจะเป็นคู่ของคุณคู่กรณีคุณหรือว่าถ้าคุณโสดก็อาจจะเป็น เขาเรียกอะไรนะ คนที่คุณต้องดีลด้วยเยอะๆ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานเจ้านายน้องเนิ้งอะไรเงี้ยก็ได้เหมือนกันนะ เดี๋ยวเรามาดูค่ะ energy ช่วงนี้ของคุณจะเป็นยังไง ขออภัยค่ะ มา รักธรรมชาติ โอเค เลือกเยอะเลือกมาก อือฮึ ใจเย็น อ่า Hyperactive อ่ะ มันมีความย้อนแย้งเนาะ ใจเย็นแต่ก็ hyper ด้วยเนาะ บ้าอำนาจ bossy เออ เปิ้ลคิดว่าชอบเข้าสังคม ช่วงนี้คุณน่าจะไปเกี่ยวข้องกับการทำงานเยอะจริงๆเนาะ มีความเป๊ะ มีความ perfectionist มีความอยากจะทำทุกอย่างให้มัน perfect ทำให้มันดี ให้มันมีความมั่นคงมั่งคั่งมากขึ้น เปิ้ลเลยมองว่าโอเค ค่อยเป็นค่อยไป ไอ้ใจเย็นกับรักธรรมชาติเนี่ย เปิ้ลมองว่าเราอาจจะจำเป็นจะต้องใจเย็นๆเนาะ บางเรื่องมันอาจจะต้องแบบเร็ว บางเรื่องอาจจะต้องช้าอะไรเงี้ย เปิ้ลก็คิดว่ามันอาจจะต้องบริหารจัดการให้ดี แต่เปิ้ลมองว่าในระยะยาวคุณจะมีความมั่งคั่งมั่นคงมากขึ้น เพราะว่าเนี่ยเราดูมีอำนาจบารมีมากขึ้น หรือเราอาจจะไปดีลกับคนที่เขาดูเป็นแบบ bossy เนาะ อาจจะเจ้านายหรืออะไรแบบนี้ก็ได้ อืม เพราะฉะนั้นก็ค่อยเป็นค่อยไป ในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะ เปิ้ลคิดว่าไหลๆชิลๆค่อยเป็นค่อยไปค่ะ แล้วมันจะดีเองเนาะ เพราะเปิ้ลมองว่าเนี่ยความรักคุณอาจจะไม่ได้โฟกัส อย่างที่บอกมันมีความย้อนแย้งในนี้ใช่ไหม แปลว่าข้างบนน่ะมันอาจจะหมายความว่าคุณก็คือชิลๆในเรื่องความรักความสัมพันธ์ แต่แถวล่างอาจจะหมายถึงในเรื่องการงานก็ได้ เห็นปะ มันไม่เหมือนกันเนาะ energy มันมีความ conflict แปลว่าเฮ้ยในเรื่องความรักงั้นปล่อยไหลๆไปก่อน ตอนนี้สร้างความมั่นมั่นคงมั่งคั่งให้กับตัวเองก่อน เราก็จะไปสนใจจัดการในเรื่องของการงานเป็นหลักมากกว่าเนาะ อืม energy ดีนะ เปิ้ลคิดว่าคนธาตุน้ำอาจจะแบบ เออ ช่วงเนี้ยพลังงานมันค่อนข้างจะแบบใฝ่หาความมั่นคงนะ เรามาเริ่มต้นกันที่คนโสดค่ะ คนโสดธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนะคะ จะโสดสนิทเลย หรือว่าโสดแบบมีคนคุยเล็กๆน้อยๆอย่างนี้ก็ได้เหมือนกัน แต่ว่าเออมันก็ยังแบบไม่ได้ชัดเจนหรือยังเปิดเผยไม่ได้ เวลามีคนมาถามก็แบบเออโสดอะแกอะไรอย่างเงี้ยเนาะ อ่ะมาดูกันค่ะ พลังงานคนธาตุน้ำโสดนะคะ กรกฎพิจิกมีในช่วงครึ่งเดือนแรกตุลาคมจะเป็นยังไงบ้างไหน มาค่ะ อัศวินไม้ ห้าดาบ อือฮึ Justice เนี่ยมุ่งมั่นในเรื่องการงานจริงๆ High Priestess โอเค สิบดาบ ว้าว Lovers คุณมีเสน่ห์นะ แต่เปิ้ลคิดว่าตอนนี้คุณอาจจะต้องเลือกระหว่างงานกับความรักก็ได้ หรือในเรื่องความรักเนี่ยมันด้วยความว่ามันมีเสน่ห์เนาะ มันก็อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่เออมันอาจจะยังลุ่มๆดอนๆ หรือมันไม่โอเค หรือเรารู้สึกว่าเราไม่เอาละความสัมพันธ์ที่มันไม่ถูกต้องเหมาะสม จากไพ่ขึ้นมาต้องบอกงี้ ถ้าคุณเป็นคนโสดสนิทเลย เปิ้ลคิดว่าคุณยังไม่สนใจในเรื่องความรักความสัมพันธ์ คุณยังต้องทำงานหาเงินเนาะ Justice ขึ้นมาแปลว่าการงานของคุณมีความโดดเด่นนะ เอาเวลาไปโฟกัสในเรื่องการงานเลยค่ะ ไอ้ The Lovers ที่ขึ้นมา ความมีเสน่ห์ไม่ได้แปลว่าต้องมีเสน่ห์ในเชิงเสน่หาความรักอย่างเดียว แต่หมายความว่าผู้ใหญ่เอ็นดู อุปถัมภ์ แล้วก็มีเสน่ห์ในการติดต่อกับผู้คนในเรื่องเกี่ยวกับการงานก็เป็นไปได้เหมือนกัน มีคนเข้ามาให้งานคุณเอามาเสนองานชวนคุณไปทำงานต่างๆนานา เป็นไปได้หมดนะ และช่วงนี้มันอาจจะต้องเป็นช่วงที่คุณ เขาเรียกอะไรระมัดระวังเรื่องคำพูดละกัน เมื่อกี้มันมีความ bossy ขึ้นมามีความบ้าอำนาจเนาะบางทีเราอยากจะเหมือนแบบมีพละกำลังในการอยากจะทำงานให้มันไปข้างหน้าอะไรเงี้ยจนบางทีเราพูดตรงเกินไป หรือว่าอาจจะพูดแล้วไปทำร้ายจิตใจคนอื่นอันนี้ระวังนะเพราะมันมีห้าดาบกับสิบดาบขึ้นมา ให้ระมัดระวังเรื่องคำพูด ถ้าเราบอกว่าเออเราเป็นคนที่ไม่ได้พูดจารุนแรงอยู่แล้ว ไม่ได้เป็นคนพูดจาไม่รักษาน้ำใจอยู่แล้ว แปลว่าจังหวะช่วงเนี้ยให้เราดูดีๆ มันอาจจะมีคนแบบนั้นมาพูดกับเราก็ได้นะ มันก็เลยอาจจะทำให้คุณรู้สึกแย่ รู้สึกนอย รู้สึกไม่โอเค ก็เป็นไปได้เหมือนกัน แต่ High Priestess ขึ้นมาก็ต้องบอกว่าช่วงนี้คุณเซนส์ดี แปลว่าถ้าเกิดใครเข้ามาทำดีหรือไม่ดี คุณจะมีความเอ๊ะอยู่แล้ว นึกออกไหมเพราะฉะนั้นให้หลีกเลี่ยงเนาะ คนที่ toxic หรือคนที่มันดูแบบไม่ค่อยปลอดภัย หรือจะแบบนินทากาเล หรือจะมาทำร้ายคุณ มันคิดว่าคุณอยู่ในพื้นที่ของคุณ คุณมีความเก่งค่ะ คุณสามารถเอาตัวรอดได้ จังหวะช่วงนี้ในเรื่องการงานอาจจะเหมือนแบบ พึ่งพาใครไม่ค่อยได้เนาะ คือโอเคมันอาจจะมีคนเอ็นดูสนับสนุนให้งานให้อะไรอย่างงี้มา แต่ว่ามันอาจจะไม่ได้มีคนช่วยเหลือในเชิงแบบเพื่อนร่วมงานนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย คุณก็อาจจะเหนื่อยหน่อย แล้วก็ระมัดระวังเรื่องการนินทาคำพูด ถ้าเราไม่ทำคือโอเคเนาะ ส่วนคนอื่นทำมาคุณก็พยายามเลี่ยงเท่านั้นเอง ระมัดระวังเรื่องสุขภาพด้วยนะ มันขึ้นมาเป็นสิบดาบมันก็ต้องบอกว่าบางทีมันเป็นเรื่องแบบเรารู้สึกแย่อะอ่ะถ้าเราพูดอะไรไปแล้วเราแบบพูดไม่ทันคิดเนาะ แล้วเราอาจจะมาเสียใจภายหลังเองก็เป็นไปได้ หรือคนอื่นพูดมาไม่ดีแล้วทำร้ายจิตใจเราก็เป็นไปได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นระมัดระวัง ถ้าใครที่โสดสนิทอยู่เปิ้ลมองว่ามันมีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาจากหน้าที่การงานด้วยนะ แต่มันอยู่ที่คุณค่ะว่าคุณพร้อมหรือไม่พร้อมที่จะสานสัมพันธ์ เพราะว่าการงานคุณอาจจะแบบยังไปโฟกัสอยู่ยังมีอะไรต้องจัดการยังต้องเดินทางยังมีภารกิจอะไรต่างๆของคุณ ซึ่งถ้าคุณยังไม่พร้อมมีความรัก แล้วคนที่เข้ามามันดูแหม่งๆคุณยังไม่เอาก็ได้มันเป็น free will ของคุณเนาะแต่คุณจะมีเสน่ห์แหละเปิ้ลมองว่ายังไงมันก็จะมีคนเข้ามาจากการเดินทางหน้าที่การงานเป็นไปได้ แต่เขาอาจจะเข้ามาคุยเหมือนแบบหยอดๆอ่ะอาจจะยังไม่ได้จริงจัง ซึ่งถ้าเกิดคุณไม่ได้เจอรักที่จริงจังหรือยุติธรรมคุณก็อาจจะไม่เอานะเปิ้ลก็มองว่าเป็นแบบนั้น ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นแล้วเราไปโฟกัสเรื่องงานเลย โดดเด่นและดีแน่นอนเพราะมี justice ขึ้นมาอะไรๆก็ดีนะคะ บางคนค่ะมันอาจจะเป็นการผ่านความผิดหวังเสียใจในเรื่องความรักมาก็ได้ มันมีการจบบางสิ่งบางอย่าง คุณก็เลยกลับมาเป็นคนโสด อาจจะเป็นแค่แฟนกัน หรือบางคนเลิกลาหย่าร้าง มันจะมีการเหมือนแบบหย่าหย่าร้างจบปัญหาอะไรการออกมาก็เป็นไปได้นะ เออเปิ้ลมองว่ามันอาจจะอยู่ใน process การกำลังหย่า การกำลังทำเรื่องแยกย้ายก็เป็นไปได้ แต่คุณก็เหมือนแบบภายภายนอกคุณเหมือนสสถานะมันคือโสดแล้วไง แต่อาจจะเป็นยังเรื่องเอกสารยังติดค้างอะไรเล็กน้อย ก็เป็นไปได้ ถ้าคุณหย่าออกมาเนี่ย คุณอาจจะรู้สึกว่าหรือเลิกลากับใครมา มันอาจจะยังมีความเจ็บปวดอยู่ทำให้เราไม่ไม่อยากมีความรักอะเนาะ เออเปิ้ลก็มองว่าคุณมีเสน่ห์นะ แต่ถ้าเกิดคุณไม่สนใจเรื่องความรัก ก็ไม่จำเป็นต้องรีบมีความรักเหมือนกัน เอาเวลาไปโฟกัสเรื่องงานค่ะเปิ้ลคิดว่ามันจะมีคนเข้ามา เรามองเรื่องเสน่ห์เป็นเรื่องของการที่มีคนช่วยเหลือเกื้อกูลเราแล้วกันเนาะ คือถ้าเกิดเราไม่ได้สนใจในการที่จะมีความรักความสัมพันธ์ในเชิงชู้สาว มันหมายความว่าคนที่เข้ามาก็อาจจะช่วยเหลือเกื้อกูลคุณในเรื่อง connection หน้าที่การงานต่างๆนานาได้เช่นกัน เราก็โฟกัสในเรื่องงาน แล้วก็ใช้ชีวิตของเราไปก่อนเนาะ จนกว่าเราจะพร้อมเนี่ยสิบดาบมันคือเจ็บหนักมา เปิ้ลก็ต้องบอกเลยใครที่เพิ่งเลิกลามาไม่ว่าจะเป็นแฟนหรือแต่งงานแล้วอะไรอย่างเงี้ยเนาะคุณเจ็บหนักมาค่ะ แล้วคุณก็อาจจะรู้สึกว่าเออไม่เอาละความรัก หรือว่าถ้าบางคนอ่ะอาจจะไม่ได้เป็นแฟนหรือหย่าร้างนะ แต่เราไปอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันเป็นรักเรา สองสาม คนอ่ะ แล้วเราก็รู้สึกว่าเราไม่ได้อยากทำอะไรแบบนั้นแล้วเลยเลยตัดใจจบออกมา เพราะว่าเราไม่อยากจะไปยุ่งกับคนที่เขาแบบ มีคู่มีแฟนแล้ว ซึ่งเปิ้ลมองว่าดีนะคะ Justice คือช่วงนี้คุณจะทำในสิ่งที่ถูกต้องเนอะคุณก็เลยอาจจะมาโฟกัสในเรื่องความมั่งคั่ง ไปสนใจในเรื่องของการงานอะไรเป็นหลักเลยก็เป็นไปได้เนาะ แล้วถ้ามันจะมีคนเข้ามามันก็จะมาจากหน้าที่การงานนี่แหละเนาะ อ่ะ เพราะฉะนั้นแล้วแต่คนแล้วแต่เคสเนาะว่าเราสนใจหรือยัง ถ้ายังไม่สนใจไปโฟกัสงานเลยค่ะ งานดีงานเด่นงานปังมาก แต่ถ้าเกิดว่าเออสนใจในเรื่องความรักคุณก็จะเจอจากหน้าที่การงานนี่แหละ แต่อย่าเพิ่งรีบ เพราะคนที่เข้ามามันยังเป็นแบบอะไรที่แบบยังเป็นความลุ่มหลง เป็นความจีบความหยอดยังไม่ได้จริงจังจีรังอะไรขนาดนั้นนะ ก็ค่อยเป็นค่อยไปนะ Romance Angel หนึ่งใบให้คนธาตุน้ำโสดค่ะ โอ้โห ดีลงมาเยอะเกินไป เอาใหม่ค่ะ ธาตุน้ำคนโสดนะคะ ไพ่อยากบอกคุณว่าอะไรช่วงนี้มาค่ะ Separation นี่ไง หลายคนมากเลยที่เปิ้ลรู้สึกว่ามันเป็นการจบความสัมพันธ์มา คือถ้าคุณมีแฟนมีคู่คุณก็อาจจะเลิกลามา หรือว่าคุณอาจจะเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์ที่เพิ่งไปรู้ว่าเขาแบบมีคนอื่นนู่นนี่นั่น แล้วคุณเลยตัดใจเดินออกมา เพราะว่าไม่อยากทำในสิ่งที่มันไม่ถูกต้องเนาะ เปิ้ลมองว่าเป็นสิ่งที่ดี มันอาจจะเป็นช่วงที่คุณไม่สนใจในเรื่องความรัก แล้วมาโฟกัสในเรื่องการงานเลยก็เป็นไปได้ เอาเป็นว่าเรามาฮีลใจของเราให้มันดีก่อน สิบดาบนี่คือมันเจ็บหนักเนาะ คือเราหายเราดีละ เดี๋ยวเราค่อยกลับมา เออ เดี๋ยวมันก็มีความรักค่ะ เพราะคุณเป็นคนมีเสน่ห์เนาะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยพร้อมแล้วเราค่อยมี ไม่ต้องรีบเลยนะ โอเค ต่อมาคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนบ้างค่ะ มีคนคุยแต่ยังไม่มีสถานะเนาะ คนธาตุน้ำมีคนคุยแต่ยังไม่มีสถานะ จะเป็นยังไงบ้างในเรื่องความรักในช่วงครึ่งเดือนแรกตุลาคมค่ะ มา ห้าใบเนี่ยมาดูซิ คนธาตุน้ำความสัมพันธ์อีหยังวะเนาะ มา ห้าถ้วย ว้าว สองดาบ อือฮึ สี่ดาบ อืม เก้าเหรียญ โอเค The Fool um Strength ค่ะ โอเค ไพ่ของคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน จากไพ่ที่ขึ้นมาก็ต้องบอกเลยค่ะ ความสัมพันธ์ของคุณมันก็คงยังไม่ได้คืบหน้าหรือพัฒนาไปไหน บางคนก็มีการหยุดนิ่งพักเบรกไม่ได้คุยกันด้วยเนาะ ใครที่หยุดนิ่งกันไปก็อาจจะมีการวนกลับมาคุยกันได้ หรือมันอาจจะเป็นแค่พลังงานความคิดถึงที่คุณมีต่อเขา ก็ได้เหมือนกัน แต่ด้วยความไพ่เก้าเหรียญกับไพ่ The Fool มันค่อนข้างชัดค่ะว่าคุณมีความเหมือนแบบอ่ะก็ยังคงโสดอยู่นะ เป็นคนคุยก็เป็นคนคุยที่แบบคุณก็ยังคงดูโสดอยู่เหมือนเดิมยังไม่ได้ชัดเจนอะไรแบบนี้เนาะ แล้วความสัมพันธ์นี้มันอาจจะทำให้คุณรู้สึกเหนื่อย มากจนคุณไปสนใจในเรื่องการงานการเงินแทนก็เป็นไปได้ จริงๆคุณสามารถมีความสุขได้ด้วยตัวเองนะ เก้าเหรียญขึ้นมาเนี่ย ถ้าเกิดคุณมองโลกในแง่บวก คุณลั้นลาคุณไปเที่ยวคุณใช้ชีวิตของคุณไป โดยที่คุณเติมเต็มตัวคุณเองอะ เปิ้ลไม่อยากให้คุณรู้สึกว่าคุณขาดเนาะ หรือว่าแบบคุณรอคอยความรักจากคนคนนี้ เพราะคุณคิดแบบเนี้ย คุณจะมีความรู้สึกทรมานและเจ็บปวดมากเลย เฮ้ย มันจะเป็นเหมือนเดิมไหม มันจะซ้ำรอยกับความสัมพันธ์เดิมที่คุณเคยมีไหม หรือว่าคนนี้มันจะทำให้คุณเจ็บปวดอีกไหม อะไรแบบนี้เนาะ มันเลยมีความลังเลใจเหมือนกันค่ะ ที่คุณรู้สึกว่า อ่ะ ถ้าเกิดความสัมพันธ์นี้มันไปต่อไม่ได้เนี่ย ก็งั้นต่างคนต่างนิ่งกันไป หรือว่าจะ move on หรือจะรอ หรือจะยังไงดี เปิ้ลคิดว่าคุณมีความลังเลสับสน แล้วก็ยังไม่ได้กล้าตัดสินใจ เพราะฉะนั้นพลังงานในช่วง สิบห้า วันนี้ เปิ้ลมองว่าคุณจะนิ่งๆกับความสัมพันธ์ ถ้ายังคุยอยู่มันก็อาจจะคุยไปเรื่อยๆเนาะ แต่อาจจะคุยไม่ได้บ่อย เปิ้ลมองว่าเป็นแบบนั้น แต่ใครเงียบไปก็มีโอกาสที่จะมาคุยกันก็ได้ แต่ความสัมพันธ์มันไม่ได้คืบหน้า มันไม่ได้พัฒนาอะไรไปไหน ทำให้คุณมีความรู้สึกว่า อ่ะ งั้นก็แบบ ยังไม่รู้ว่าจะเอาไงกับความสัมพันธ์นี้ เราก็เหมือน อ่ะ คุยไปเรื่อยๆ ถ้าเขาคุยมาเราก็คุยไป แต่เราก็ใช้ชีวิตของเราอย่างมีความสุขแบบโสดๆของเราอะไรแบบนี้เนาะ เปิ้ลก็มองว่า อ่ะ เอาเวลาไปโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินก่อน ไปใช้ชีวิตของตัวเองก่อน ถ้าคนมันจะใช่เดี๋ยวมันใช่เอง ถ้าเกิดว่ามันไม่ใช่เนี่ย เดี๋ยวมันก็จะค่อยๆมีวงโคจรหลุดกันไปเนาะ มันมีความแตกต่างกันเยอะในความสัมพันธ์นี้ค่ะ เปิ้ลคิดว่าคุณรู้เนาะว่า เออ มันมีความเหนื่อยในความสัมพันธ์นี้พอสมควร แล้วเราก็เลยอาจจะแบบ คือช่วงพลังงานช่วงเนี้ย เปิ้ลคิดว่าถ้าคุณไม่ได้ไปโฟกัสเรื่องความรักอะ คุณจะมีความสุขมากกว่า สำหรับคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ที่เป็น energy ของกองนี้ที่มันขึ้นมาเนาะ เปิ้ลมองว่า เออ โสดไปก่อนเถอะ แล้วก็แบบ enjoy ค่ะ คุณหาเงินเองได้ คุณมีชีวิตที่คุณโอเคได้ คือคุณมีทุกอย่าง ยกเว้น อะ ความรักคุณอาจจะยังไม่ได้สมหวังอะไรแบบเนี้ย เปิ้ลก็เลยมองว่า เฮ้ย เราก็มีความรักให้กับตัวเองก็ได้เนาะ เรามีความรักกับพ่อแม่พี่น้อง เพื่อนฝูงก็ได้เหมือนกัน คุณก็สามารถเต็มด้วยตัวคุณเอง โดยที่คุณไม่ต้องไปโฟกัสว่า เฮ้ย ฉันโหยหาความรักจนเกินไป เพราะไม่งั้นคุณจะรู้สึกหน่อยนะ แล้วคุณรู้สึกทุกข์อะไรแบบเนี้ย เออ แล้วมันก็จะขาดความมั่นใจนะ Energy สิบห้า วันนี้มารักตัวเองมากๆค่ะ แล้วทุกอย่างมันจะโอเคเองนะคะ อ่ะ Romance Angel หนึ่งใบคนธาตุน้ำค่ะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนมา Stay optimistic about your love life เนี่ย มองบวกกับความรักความสัมพันธ์เนาะ ห้าถ้วยมันเหมือนกับว่าที่ผ่านมา ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์นี้หรือความสัมพันธ์ก่อนหน้า มันอาจจะทำให้คุณหลอน คุณอาจจะมีปมในเรื่อง trust issue หรือว่าในเรื่องความรักความสัมพันธ์ว่าเคยถูกหักหลังผิดหวังอกหักอะไรมาแบบนี้ก็ได้ พอมาเจอความสัมพันธ์เนี้ย คุณก็รู้สึกว่าเออกลัวมันจะเป็นแบบเดิม กลัวความรัก ไม่อยากพัฒนา ไม่กล้า หรือว่าเออเขาเข้ามา แล้วพอมันมีสัญญาณนิดนึงที่ทำให้คุณรู้สึกกลัวเจ็บอะ คุณก็จะรู้สึกว่าเออกลัวละ แบบนี้ก็เป็นไปได้ คนคนนี้ค่ะ มันอาจจะพัฒนาได้หรือไม่ได้ก็ได้นะ แต่ขอให้คุณมองบวกค่ะว่าคุณมีโอกาสที่คุณจะพบความรักที่ดีนะ แต่ในเวลาที่เหมาะสม อย่าไปโหยหามันค่ะ คุณมีความสุขด้วยตัวเองให้ได้ พอคุณมีความสุขเติมเต็มด้วยตัวเองได้นะ เปิ้ลจะบอกเลย energy คุณมันจะส่งออกไปอะ แล้วพอคุณมีความสุขมากๆ คนใครๆก็อยากอยู่กับคนมีความสุขเนาะ มันก็จะมีคนเข้ามาหาคุณเอง แต่ถ้าตอนนี้คุณแบบเศร้าสร้อย หดหู่แบบเออเมื่อไหร่ฉันจะสมหวังในความรัก ทำไมแบบคนเจอกี่คนกี่คนก็ทำร้ายฉัน พอเรามีพลังงาน energy ลบๆแบบเนี้ย มันจะทำให้คุณเศร้าหมอง แล้วคุณก็จะเหมือน อมทุกข์เขาเรียกจมจ่อมอยู่กับความสัมพันธ์ที่มันอาจจะไม่ดีก็ได้ เออ นึกออกปะ ตามหลักจิตวิทยาเนี่ยเปิ้ลเคยฟังมานะ เขาก็จะบอกว่าเราจะยอมมีความสัมพันธ์ที่เรารู้สึกว่าเราคือคือเป็นความสัมพันธ์ที่แย่ที่สุดแล้วที่เราจะรับได้ แต่จริงๆคือเฮ้ยเราแบบเราดีกว่านั้นไหม เราควรจะมีความสัมพันธ์ที่มันดีกว่านี้ไหมอะไรเงี้ย ถ้าเกิดความสัมพันธ์ที่คุณมีอยู่อะมันคุณลองพิจารณาค่ะว่าเฮ้ยเราหาได้แค่นี้หรอ หรือจริงๆเราหาได้คนดีกว่านี้เนาะ เพราะฉะนั้นคุณก็จะมีกำลังใจมากขึ้นในความสัมพันธ์อ่ะเตือนไว้แบบนี้ แต่ขอให้คุณ positive กับความสัมพันธ์เนาะมันมองว่ามันอาจจะมี energy หลายอย่าง คือเป็นคนเก่าๆก็ได้ หรือเป็นคนนี้ที่เคยทำร้ายคุณมาก็ได้ มันเลยทำให้คุณรู้สึกแบบ เออ หมดหวังสิ้นหวังกับความสัมพันธ์อะไรแบบนี้นะ ต่อมาคนมีคู่ค่ะ คนธาตุน้ำมีคู่นะคะ ความสัมพันธ์ชัดเจน มีคู่แล้วจะเป็นแฟนกันหรือแต่งงานแล้วก็ได้มาดูกันค่ะว่าครึ่งเดือนแรกตุลาคมนะคะพลังงานความรักของคนธาตุน้ำที่มีคู่จะเป็นยังไงบ้าง มา มาค่ะ หนึ่งเหรียญ ว้าว สองไม้ หนึ่งดาบ เด็กถือเหรียญ ห้าถ้วย เจ็ดดาบ อ่ะ โอเค ถ้าในเรื่องความรักความสัมพันธ์มันไม่ค่อยเด่นชัดเนอะ คุณอาจจะรู้สึกว่าเอออยู่ไปเรื่อยๆ แบบเออไม่ได้แบบ เขาอาจจะทำให้คุณผิดหวังเสียใจในบางสิ่งบางอย่าง มีความหวาดระแวงเนอะ ให้ระมัดระวังเรื่องอารมณ์นิดนึงก็แล้วกันเนอะ มันเหมือนกับว่าเออเราเหมือนอาจจะปล่อยไหลๆอะ เหมือนกับเมื่อกี้ Character Emotion Card อาจจะแปลว่าใจเย็นไหลๆไป คือไม่รู้จะยังไงดีเปิ้ลคิดว่าคุณจะหันไปสนใจในเรื่องการงานการเงินแทนนะ เพราะว่าดูสิ มีเด็กถือเหรียญแล้วก็มีหนึ่งเหรียญด้วย แปลว่าคุณจะมีโอกาสดีๆในเรื่องการงานหน้าที่การงานหรือการเงินเข้ามา ทำให้เหมือนเราอาไปสนใจในเรื่องนั้นเพื่อสร้างความมั่นคงมั่งคั่งให้กับตัวเองและครอบครัวก็ได้ ความรักมันอาจจะมีเรื่องไม่ได้ดั่งใจบ้างผิดหวังเสียใจบ้างอะไรเงี้ย แต่คุณก็อาจจะยังไปต่อนะ เปิ้ลไม่ได้มองว่าคุณจะเลิกลาหย่าร้างหรืออะไรกันนะ แต่มันมีความระแวงกังวลแล้วมันทำให้คุณทุกข์ ซึ่งไอ้ความระแวงกังวลนั้นอาจจะเป็นความที่คุณคิดไปเอง หรือมันเป็นภาพหลอนเก่าๆที่คุณกลัวว่ามันจะเกิดขึ้นอีกก็ได้ เพราะฉะนั้นเราพยายามปล่อยวางเรื่องความรัก มันจำเป็นต้องให้อภัยนะ ถ้าคุณไม่ให้อภัยเนี่ยมันก็จะทำให้คุณมีความทุกข์แบบนี้ค่ะ ห้าถ้วยเป็นไพ่ของคนที่ยึดติดกับอดีต ไม่แบบยอม move on สักทีอะไรเงี้ย แล้วคุณก็จะมีความสุขได้ยากถ้าคุณไม่ move on เนาะ แต่ถ้าเกิดช่วงเนี้ยเรารู้สึกว่าจิตใจเราอ่อนแอเราไม่ไหว เพราะคนธาตุน้ำเป็นคนอารมณ์อ่อนไหวอยู่แล้วเนาะ คุณเอาเวลาไปโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินเลยค่ะ เปิ้ลคิดว่ามันน่าจะโดดเด่นและทำให้คุณมีความ stable มากกว่า หมายถึงว่าอารมณ์คุณจะนิ่งมากกว่า ถ้าเราไปคิดในเรื่องการเงินการงาน แต่พอเมื่อไหร่หันกลับมาคุยเรื่องความรักคุณก็จะมีความดราม่าเกิดขึ้นอะไรอย่างงี้เนาะ สิบห้า วันนี้ก็เลยแนะนำว่าคุณไปโฟกัสที่งานที่เงินค่ะ จะได้ไม่ต้องหน่อย ไม่ต้องคิดเยอะคิดมาก เจ็ดดาบมันเป็นความระแวง ความไม่ไว้วางใจ ความเหมือนแบบอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งคุณก็ไม่พูดด้วยนะ บางทีมันมีปัญหาในเรื่องความสัมพันธ์อะ คุณรู้สึกนอย คุณรู้สึกแย่ แต่คุณก็อาจจะเลือกที่จะไม่พูด เพราะพูดไปแล้วเดี๋ยวจะชวนทะเลาะกันก็ได้ หรือคุณก็ตัดสินใจเองเลย คิดเองเออเองไปเลยว่าคุณจะเอาไงกับความสัมพันธ์นี้ คือห่างๆกันก็ได้ ขี้เกียจคุยด้วยแล้ว เราเวลาไปโฟกัสที่งาน แต่ปัญหาเก่ามันอาจจะไม่ได้แก้ เปิ้ลไม่ได้แนะนำให้คุณต้องรีบแก้ปัญหาในช่วงนี้นะ เพราะว่าอารมณ์คุณอ่อนไหว แต่ให้บอกว่าให้ใช้เหตุผลอย่าใช้อารมณ์ในการแก้ปัญหาเนาะแล้วถ้าตอนนี้อารมณ์คุณไม่พร้อม คุณก็เอาเวลาไปโฟกัสที่งานที่เงินก่อน พอคุณอารมณ์ดีขึ้น คุณรู้สึกว่าโอเค คุณไหวละ คุณไม่ดราม่าคุณไม่ emotional เหมือนเดิมละ เราก็มีความเป็นเหตุเป็นผลมากขึ้น คุณสามารถเอาประเด็นที่คุณมีขึ้นมาพูดคุยกันเนาะได้เปิ้ลมองว่ามันจะสามารถแก้ปัญหากันได้ อย่าอย่าซุกปัญหาไว้ใต้พรมไปเรื่อยๆ เพราะมันจะสะสมสะสม แล้วสุดท้ายมันจะยากแก้ไขนะคะ อันนี้ก็ประมาณนี้สำหรับความรักของคนมีคู่ ต่อมา Romance Angel หนึ่งใบคนมีคู่ค่ะ อ่าไพ่อยากจะแนะนำอะไรคนมีคู่นะ สักหนึ่งใบ อ่ะ หลุดออกมาแล้วเอาเลย passion อ่า คุณอาจจะต้องเติม passion ให้กันและกันเนอะช่วงนี้นะเปิ้ลมองว่ามันอาจจะนิ่งๆ เนิบๆ ซึ่งถ้าเกิดคุณเคยทะเลาะกันไป แล้วมันมีการกลับมาคืนดีอะถ้าเราเติม passion ให้กันเนอะแบบไปเที่ยวกันบ้าง หรือว่ามีความสวีทหวานกันบ้าง มันก็จะทำให้ความสัมพันธ์มันดีขึ้นนะเปิ้ลมองเป็นแบบนี้เราจะได้ไม่ต้องหวาดระแวง หรือไม่ต้องแบบว่าดราม่าจนเกินไปนะเออเปิ้ลมองว่าต้องเติมนิดนึงแหละเพราะบางทีเราไปสนใจในเรื่องความมั่นคงมากเกินไป สนใจเรื่องลูก สนใจเรื่องการงาน แล้วเวลาคุยกันก็คุยกันแต่ธุระปะปังอะไรเงี้ย มันก็อาจจะทำให้มันขาดเรื่องแบบนี้ เรื่องความแบบมีสีสัน เรื่องความแบบสดใสร่าเริงในความสัมพันธ์ ไม่ว่าคุณจะแต่งกันมาแค่ไหน หรือว่าเป็นแฟนกันมานานแค่ไหนอะมันยังคงจำเป็นต้องเติม passion อยู่เสมอนะคะอ่ะโอเค ความรักของคนธาตุน้ำก็ประมาณนี้นะคะยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้กดกระดิ่งติดตามไว้เวลามีคลิปใหม่จะได้ดูก่อนใครนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย